สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop เลยนะครับและในคลิปนี้เราก็จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของโปรเจกต์พิเศษจากทาง SM Entertainment นะครับนั่นก็คือโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Girls on Top นั่นเองโปรเจกต์นี้นะครับ SM เนี่ยได้มีการบอกมาแล้วเกี่ยวกับรายละเอียดว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ที่นำเอาสาวๆจาก SM Entertainment นะครับที่ยัง active อยู่ในตอนนี้จากวงเกิร์ลกรุ๊ปต่างๆ มารวมตัวกัน และก็สร้างยูนิตใหม่ขึ้นมานะครับ โดยในโปรเจกต์นี้ก็มียูนิตแรกที่ออกมาประเดิมแล้วอย่างยูนิตที่มีชื่อว่า Got the Beat นั่นเองนะครับ โดยมีการรวมตัวกันระหว่างตัวแม่ในแต่ละวงของ SM Entertainment นะครับนำทีมมาโดยโบอาตามด้วย Girl Generation แทยอนโยยอน และวงน้องสาวอย่าง Red Velvet ที่ส่งตัวแทนมานั่นก็คือเวนดี้แล้วก็ซึลกิตามมาด้วยน้องใหม่ของค่ายนะครับอย่าง aespa คาริน่าแล้วก็วินเทอร์นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ได้มีการปล่อยออกมานะครับสำหรับเพลง Step Back ซึ่งเป็นเพลงเดบิวต์ของ Got the Beat นั้นเนี่ยก็ได้รับกระแสตอบรับนะครับทั้งมีดราม่าเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเนื้อเพลง รวมไปถึงตอนนี้เนี่ยเพลงนี้ก็เรียกได้ว่าไต่ชาร์ตขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการโปรโมทอะไรเลย นอกจากขึ้น stage ในคอนเสิร์ต SMTOWN Live at กวางยานะครับแล้วก็ไม่มี เอ็ม วี ออกมาด้วย แต่ว่าเพลง Step Back ของ Got the Beat นะครับก็สามารถที่จะไต่ชาร์ตขึ้นมาได้สูงมากๆเลย เรียกได้ว่าบารมีของแม่ๆศิลปินทุกคนในวงนี้เนี่ยก็ช่วยส่งเสริมเพลงนี้ให้ถูกพูดถึงกันเยอะมากๆ รวมไปถึงเพลงนะครับก็เป็นกระแสที่ทำให้คนเนี่ยหันมาสนใจแล้วก็เปิดฟังเพลงนี้กันมากขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างที่ได้มีการบอกไปนะครับว่าวง Got the Beat นั้นเป็นวงยูนิตแรกที่มีการปล่อยออกมาเพื่อประเดิมสำหรับโปรเจกต์นี้เท่านั้นนะครับทาง SM เนี่ยได้มีการบอกไว้ว่าในโปรเจกต์ Girls on Top นี้จะยังมียูนิตของ Girl Group วงต่อๆไปตามมาอีกด้วยนะครับเราก็เลยจะมาชวนทุกคนเนี่ยวิเคราะห์กันนะครับว่า Girl Group ยูนิตวงต่อไปจากโปรเจกต์ Girls on Top นี้จะมีสมาชิกคนไหนจากวง Girl Group ใน SM มาร่วมฟอร์มทีมเป็นยูนิตที่ สอง ที่จะเดบิวต์ต่อจาก Got the Beat กันนะครับ ไปเห็นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกระทู้พันทิปรวมไปถึงใน Hashtag Twitter เนี่ยที่มีคนพูดถึง Got the Beat แล้วก็โปรเจกต์ Girls on Top นี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่าวงต่อไปอยากให้เป็นวงที่มีการรวมเอาคนที่มีความ visual ที่สุดใน SM เนี่ยมารวมตัวกันนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของความสวยแล้วก็ความ visual ของ Girl Group ใน SM นั้นนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องมียุนอานะครับนำมาคนแรกเลย ตามมาด้วยไอรีนนะครับจาก Red Velvet และก็ยังมีคนเสนอชื่อจอยนะครับ Sexy Cutie ของ Red Velvet นั้นเข้ามาอยู่ในยูนิตแห่งความ visual นี้ด้วยนะครับ พร้อมกับเสนอตัวแทนจาก aespa นะครับอย่างหนิงหนิงและก็จีเซลเข้ามาร่วมกับยูนิตนี้ด้วย แล้วก็ยังมีน้องเล็กมักเน่จาก Red Velvet นะครับที่มีคนเนี่ยเสนอชื่อเข้ามาอย่างเยริซึ่งถ้าหากว่า SM ฟอร์มทีมยูนิตที่ สอง ตามนี้นะครับยูนิตนี้เนี่ยก็จะเป็นยูนิตแห่งความ visual ส่วนดอกไม้ของ SM รวมตัวกันอยู่ในยูนิตนี้เลยนะครับแต่ว่าก็ยังมีคนที่บอกว่าถ้าจะจัดยูนิตแห่งความ visual แล้วนั้นก็ต้องมีวินเทอร์และคาริน่าเนี่ยเข้าไปรวมอยู่ด้วยนะครับแต่ก็น่าจะติดตรงที่วินเทอร์กับคาริน่านั้นเนี่ยได้มีการเดบิวต์อยู่ในยูนิตแรกอย่าง Got the Beat แล้วนะครับทางแฟนคลับของ aespa เนี่ยก็เลยส่งนิงนิงกับ จีเซลเข้ามาให้รวมอยู่ในยูนิตแห่งความ visual สวนดอกไม้ที่สวยที่สุดใน SM ครั้งนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งยูนิตที่แฟนๆเนี่ยเสนอชื่อกันเข้ามานะครับก็จะเป็นยูนิตของความ cutie เซ็กซี่นะครับโดยสมาชิกในยูนิตนี้เนี่ยก็จะนำทีมมาโดยยูริจาก Girls' Generation นะครับตามมาด้วยเซนนี่จาก Girls' Generation เช่นกัน และก็ยังมีจอยนะครับจาก Red Velvet แล้วก็หนิงหนิงจาก aespa นะครับถ้าหากว่าได้สมาชิกยูนิตตามนี้จริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นการรวมตัวกันของศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปใน SM นะครับที่มีความเซ็กซี่แล้วก็ cutie เนี่ยผสมอยู่ในคนคนเดียวกัน อย่างซันนี่เองเนี่ยก็ขึ้นชื่อมากเลยนะครับว่าเป็นคนที่มีรูปร่างที่เซ็กซี่มากๆ แต่ว่าหน้าตาแล้วก็การแสดงออกต่างๆเนี่ยน่ารักมากๆเลย แถมยังทำท่าทางน่ารักได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับแต่ว่าในท่าทางน่ารักนั้นก็ยังมีความเซ็กซี่เนี่ยปนอยู่ รวมไปถึงจอยเองนะครับที่ขึ้นชื่อมากๆว่าเป็นเซ็กซี่ไดนาไมต์ของ Red Velvet ถ้าหากว่าได้มารวมตัวกันกับยูริและก็ซันนี่เนี่ยวงนี้ก็คงจะเพิ่มความเซ็กซี่ทวีคูณขึ้นไปอีกเลยนะครับแม้กระทั่งหนิงหนิงน้องเล็กของเราเองเนี่ยก็ยังมีความเซ็กซี่ปนอยู่นะครับเพราะหนิงหนิงนั้นเนี่ยจิกกล้องเก่งมากๆรวมไปถึงสามารถแสดง inner ออกมาทางสายตาและก็สีหน้าขณะที่แสดงบนเวทีเนี่ยได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับแล้วก็คาดว่าหนิงหนิงนั้นจะไม่จมไปกับพี่ๆแน่นอนนะครับและก็ยังมีอีกยูนิตหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือยูนิตมักเน่นั่นเอง ถ้าหากว่าจะฟอร์มทีมยูนิตมักเน่นะครับทาง Girls' Generation เนี่ยก็ต้องส่งตัวซอยอนมานะครับถึงแม้ว่าซอยอนนั้นจะออกจากค่ายไปแล้ว แต่ว่าก็ยังพร้อมทำงานร่วมกันกับสมาชิกคนอื่นๆในวง แล้วก็เด็กๆร่วมค่ายกันอยู่นะครับแต่ว่าถ้าหากซอยอนนั้นไม่ว่างนะครับก็ยังมียุนอาอีกคนที่ถือว่าเป็นมักเน่ของ Girls' Generation ในตอนนี้นะครับตามมาด้วยอีกหนึ่งวงนั่นก็คือ Red Velvet นะครับที่จะส่งมักเน่อย่างเยริเข้ามา เพราะถ้าพูดในเรื่องของความสามารถของเยริแล้วนะครับการร้องเพลงของเยรินั้นเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นเลย แถมลายเต้นของเยริเองก็ยังสวยนะครับและเยรินั้นก็สามารถที่จะแรปได้ด้วย ตามมาด้วยอีกหนึ่งมักเน่นะครับจาก aespa นั่นก็คือหนิงหนิงนั่นเองนะครับยอมรับเลยว่าความสามารถเนี่ยล้นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง ความสามารถเนี่ย all rounder มากๆเลย ถ้าหากว่าได้มีการฟอร์มทีมกันตามนี้นะครับก็จะเป็นยูนิตมักเน่สามคนที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับและอีกหนึ่งความคิดเห็นเนี่ยที่เราเนี่ยสนใจในความคิดเห็นนี้มากๆเลยนะครับนั่นก็คือเป็นยูนิตจาก Girls' Generation นะครับโดยเป็นการรวมตัวกันของ แปด สาวนะครับนั่นก็คือการนำเอา Girls' Generation ทั้งหมด แปด คนนะครับกลับมาฟอร์มทีมใหม่เป็น Girl Group Sub Unit ใหม่ในโปรเจกต์ Girls on Top นะครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าแม่ๆเนี่ยกลับมา comeback อีกครั้งนะครับแต่ว่าเป็น comeback ในนามของศิลปิน rookie หน้าใหม่ในโปรเจกต์ Girls on Top และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับกระแสของ sub unit วงนี้เนี่ยจะต้องปังแล้วก็ดีมากๆแน่นอนนะครับและยิ่งถ้าได้เพลงดีๆแล้วนะครับเชื่อได้เลยว่าวงนี้เนี่ยจะต้องปังมากๆแน่นอน และนี่นะครับก็เป็นยูนิตต่างๆเนี่ยที่หลายๆ คนออกมาแสดงความคิดเห็นกัน และเราเนี่ยก็ได้มีการนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาพูดให้ทุกคนฟังกันนะครับถ้าหากใครเนี่ยมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าอยากเสนอ sub unit ในใจของตัวเองนะครับว่ามีศิลปินคนไหนที่อยากให้มาฟอร์มทีมใหม่เป็น sub unit ที่จะเดบิวต์ต่อจาก GOT the Beat เนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าอยากให้ sub unit นั้นมีสมาชิกคนไหนเป็นใครจากวงไหนกันบ้างสำหรับเราเองนะครับเราก็แอบเชียร์ sub unit Girls' Generation มากๆรวมไปถึง sub unit Visual แห่ง SM นะครับถ้าเกิดว่าทำขึ้นมาจริงๆเนี่ยรับรองเลยว่าคนสนใจเนี่ยเยอะ มากๆแน่นอนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องอมกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ